เมื่อวานนี้อย่างที่เราบอกกันไว้แล้วว่าสภาพัฒน์เนี่ยเขาจะแถลงตัวเลข GDP นะคะล่าสุดก็แถลงมาเรียบร้อยเชื่อว่าหลายคนเห็นตัวเลขแล้วนะคะก็คือ GDP ของบ้านเราไตรมาส 3 เนี่ยติดลบน้อยกว่าที่คาดก่อนหน้านี้หลายค่ายประเมินว่าจะติดลบสัก7ถึงลบ 8% สุทธิออกมาติดลบ 6.4% นะคะแล้วถ้าไปดูก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ที่ลงไปหนักถึงติดลบ 12.1% ค่ะอย่างไรก็ตามถ้าดูตลอด 9 เดือนแรกของปีนี้นะคะจะพบว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังคงมี GDP ติดลบ 6.7% แล้วถ้าย้อนกลับไปดูนะคะว่าเราไส้ในเป็นอย่างไรเดี๋ยวไล่ให้ดูทั้งตัว C บวก I บวก G บวก X ลบ M เลยนะคะตัว C Consumption หรือการบริโภคภาคเอกชนนะคะถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นว่าภาคเอกชนเนี่ยนะคะหดตัวน้อยลงค่ะคือติดลบ 0.6% การบริโภคภาคเอกชนในไตรมาส 3 ก็คือสีแดงแท่งที่ 2 จากซ้ายมือของคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ Q3 เนี่ยเห็นชัดเลยติดลบน้อยลงลบ 6.8 ทั้งที่ Q2 เนี่ยลบไปตั้ง 6.8% แน่ส่วนการลงทุนของภาคเอกชนหรือตัว I นะคะตัว I เนี่ยนะคะก็ติดลบ 10.7% ค่ะถือว่าน้อยลงเช่นเดียวกันนะคะจากช่วงไตรมาส 2 ที่ติดลบ 15%มาดูตัว G บ้างดีกว่าตัว G เป็นพระเอกสำคัญเลยนะคะ government spending เนี่ยไตรมาส 3 GDP ของเราเนี่ยผลักดันหลักๆที่ติดลบน้อยลงก็มาจาก government spending หรือการใช้จ่ายภาครัฐเลยนะคะที่ขยายตัวได้ 18.5% ในขณะที่ตัว X ลบ M การส่งออกนำเข้าก็ยังหดตัวค่ะส่งออกเนี่ยหดตัวไป 8.2% นะคะนำเข้าหดตัวไป 17.8% ดังนั้นนะคะแต่ละค่ายเขาก็เลยประเมินนะคะว่าถ้าดูแบบนี้แล้วก็เห็นทีนะคะว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะติดลบน้อยลงเดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยนะคะว่าคาดการณ์อย่างไรสภาพัฒน์บอกไว้แบบนี้บอกปีนี้เนี่ยน่าจะติดลบแค่ประมาณ 6% เท่านั้นนะคะจากเดิมที่คาดกันว่าจะติดลบหนักถึง 7.5% บางสำนักเนี่ยคาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าอาจจะติดลบ2ดิจิตด้วยซ้ำนะคะดังนั้นถือว่าดีขึ้นก็คือแย่น้อยลงนั่นเองส่วนปีหน้าคาดการณ์ว่าจะขยายตัวได้ 3.5 ถึง 4.5% นะคะซึ่งสำนักวิจัยอื่นก็ปรับขึ้นคาดการณ์เช่นเดียวกันเตรียมที่จะปรับคาดการณ์แต่ยังไม่ได้ปรับนะคะเนื่องจากตัวเลขไตรมาส 3 เพิ่งจะออกมาเมื่อวานนี้ดังนั้นที่เคยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะติดลบ 6% บ้าง 8% บ้าง 10% บ้างเนี่ยไม่ว่าจะสำนักไหนก็ตามเลยคาดการณ์ว่าเดี๋ยวเราคงได้เห็นการปรับประมาณการ GDP ให้หดตัวน้อยลงตลอดทั้งปี 2563 นี้นะคะ แต่ก็มีคำเตือนเหมือนกันว่าการท่องเที่ยวยังไม่ได้กลับมานะ การส่งออกยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่นะ รวมถึงโครงสร้างเศรษฐกิจของเราก็ยังพึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างมากนะ ดังนั้นวันนี้เราเลยชวนคุณผู้ชมมาคุยกับนักเศรษฐศาสตร์กันสักหน่อยนะคะ ว่าประเด็นที่ GDP ไทยติดลบน้อยกว่าคาดดีใจได้แค่ไหน มีอะไรที่เราต้องจับตาเรื่องของความเสี่ยงบ้างนะคะ พูดคุยกับดร.อมรเทพจาวลานะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.อมรเทพคะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์น
ประเมินยังไงบ้างคะกับตัวเลขสภาพัฒน์เป็นไปตามคาดหรือเปล่า หรือว่าเรามองว่าโอกาสนะคะที่ไทยเองจะกลับมาดีขึ้นเนี่ยนะคะ ในมุมของ CIMB เป็นอย่างไรคะ
ก็ดีกว่าที่คาดนะครับผมว่าก็นักเศรษฐศาสตร์อาจจะใจร้ายนิดนึงนะครับ
<laughs> ค่ะ
มองติดลบหนักกว่านั้นนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจกันก่อนว่าทิศทางไม่ได้แตกต่างกับที่นักเศรษฐศาสตร์คิดเอางี้
ค่ะ
ไตรมาส2ต่ำที่สุดไตรมาส3ดีกว่าไตรมาส2ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเทรนด์มันก็คือการพัฒนาที่ดีขึ้นของเศรษฐกิจยืมเราเริ่มเปิดกิจกรรมเศรษฐกิจส่งออกก็ติดลบน้อยลงนะครับภาครัฐก็อัดเงินเข้ามาขนาดนั้นเพราะฉะนั้นทั้งภาครัฐนะครับแรงขับเคลื่อนต่างๆเองก็มีแต่ที่เราเป็นห่วงอยู่นะฮะจากตัวเลขเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของความต่อเนื่องต้องเข้าใจกันก่อนว่าทิศทางแม้ว่าตัวเลขจะดีกว่าที่เราคาดแต่ว่าความต่อเนื่องที่เราเห็นไตรมาส3ที่ดีนะครับติดลบ
อือหือ ค่ะ อ่าฮะ อืม อืม ค่ะ
6.4 เทียบกับปีที่แล้วแต่ว่าที่นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ดูก็คือเทียบไตรมาสต่อไตรมาส
อืม อา
ซึ่งบวกเข้าไปถึง 6.5 ถูกไหมครับซึ่งการที่บวกแรงขนาดนั้นเนี่ยมันต้องใช้แรงค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ อืม
กลัวว่าจะเหนื่อยซะก่อนถูกไหมครับเพราะว่าไตรมาส3เทียบไตรมาส2เร่งซะขนาดนั้นแล้วจะมีแรงที่จะขับเคลื่อนต่อในไตรมาส4ที่เราอยู่กันวันนี้หรือเปล่าอันนั้นเป็นโจทย์ที่นักเศรษฐศาสตร์กำลังดูอยู่ก่อนปรับตัวเลขนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอย่างเราเห็นตัวเลขการใช้จ่ายภาครัฐค่อนข้างเป็นพระเอกสำคัญทีเดียวนะคะ ส่วนนี้เองจะช่วยผลักดันเศรษฐกิจไทยในระยะกลางยาวแค่ไหนคะในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ เพราะตัวอื่นยังลบอยู่เลย
ใช่ครับภาครัฐเป็นพระเอกนะครับภาครัฐทั้งการใช้จ่ายของรัฐบาลนะครับที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าตัว G นั่นแหละครับหรือว่าตัวการลงทุนภาครัฐอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับก็มองภาพว่าโครงสร้างพื้นฐานสิ่งต่างๆที่ภาครัฐกำลังเดินหน้าตัวนั้นก็จะเป็นพระเอกในการขับเคลื่อนแต่ว่าต้องมองนะครับว่าสิ่งที่ภาครัฐทำถ้าเป็นเม็ดเงินที่กระจายเข้าสู่ระบบเกิดการจ้างงานเกิดการซื้อสินค้านั่นก็เป็นเรื่องดีแต่ที่เราหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น
ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม อืม อาค่ะ
เพราะถ้าภาครัฐลงทุนแล้วเอกชนเห็นโครงการเดินหน้าใช่ไหมครับเอกชนถึงจะลงตาม สิ่งที่เราห่วงกันวันนี้ก็คือเอกชนยังไม่ลงนะครับ
อื
<laughs> ที่เราเห็นการลงทุนภาคเอกชนยังติดลบค่อนข้างหนักนะครับอาจจะดีขึ้นจากไตรมาส2นะแต่ว่าติดลบค่อนข้างแรงทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ประเด็นเรื่องของความเชื่อมั่นแล้วก็ต้องย้อนกลับไปครับว่าการลงทุนเอกชนที่ยัง
ม ค่ะ อืม
คงช้านะครับมันเกิดการจ้างงานต่อเนื่องที่ค่อนข้างน้อยด้วยอันนี้เป็นโจทย์สำคัญนะครับว่าการจ้างงานการกระจายของเม็ดเงินเองอาจจะยังไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นก็สะท้อนกลับมาที่การบริโภคครับว่าวันนี้เราอาจจะรู้สึกการบริโภคเอกชนฟื้นนะ
ค่ะ
ฟื้นค่อนข้างเร็วติดลบนิดเดียวเองนะครับเทียบกับปีที่แล้วแต่ว่าเป็นการ
ค่ะ
เรื่องของใช้จ่ายพวกอาหารเครื่องดื่มสินค้าไม่คงทนแต่สินค้าคงทนที่ต้องใช้การจ้างงานการอะไรทั้งหลายหรือความเชื่อมั่นยังคงตกต่ำอยู่นะครับ
แล้วอย่างไตรมาส 4ล่ะคะเราประเมินยังไงบ้างคะ
มองว่าไตรมาส 4 ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับจากไตรมาส 3 คือถ้าในกรณีปกติเนี่ย Q on Q น่าจะเป็นบวกแต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังดูกันอยู่เพราะตอนก่อนหน้าเนี่ยเราค่อนข้างเป็นห่วงว่า Q on Q ของไตรมาส 4 อาจจะพลิกมาติดลบได้
อ๋อเหรอคะ
อันนี้น่าห่วงนะครับเพราะว่าการฟื้นตัวเนี่ย <coughs> ในช่วงไตรมาส 4 มีอยู่หลายปัจจัยที่อาจจะทำให้การฟื้นตัวสะดุดนะครับแต่ว่าเราต้องมาดูกันเช่นการล็อกดาวน์ในภาคต่างประเทศแม้ว่าบ้านเราเองยังไม่ได้เกิด
ค่ะ อืม
second wave นะครับแต่ว่าต่างประเทศพอเขามีล็อกดาวน์การส่งออกของเราเองอาจจะโดนผลกระทบได้นะครับ
อืมค่ะ
เรื่องของความเชื่อมั่นทาง นักลงทุนนะครับต่อปัจจัยความเคลื่อนไหวทางการเมืองก็เป็นโจทย์สำคัญเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับเรื่องของโควิดในภาคต่างประเทศนะครับผมว่าโจทย์มีอยู่หลายโจทย์นะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะต้องติดลบนะครับแต่ขอ
อืม ค่ะ
ดูตัวเลขเศรษฐกิจรายเดือนที่แบงก์ชาติจะรายงานเดือนตุลาคมซึ่งปลายเดือนนี้เขาจะรายงานนะครับก็เลยเดี๋ยวจะใช้ตัวนั้นทบทวนต้นไตรมาส
อะฮะ
4 แล้วก็ดูต่อไปแต่แนวโน้มยังดูดีขึ้นกว่าที่เราคาดการณ์นะครับที่เราเป็นห่วงก็คงเรื่องของความทั่วถึงแล้วก็แรงส่งที่จะไปถึงในไตรมาส 4 และปีหน้านะครับ
ค่ะภาครัฐจำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะในมุมของนักเศรษฐศาสตร์
ผมเน้นเรื่องการจ้างงานครับ
อืม
วันนี้เองการลงทุนมาแล้วแต่ว่าอยากจะเร่งให้เร็วขึ้นนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือมาตรการว่าวันนี้เองจะเป็นมาตรการในเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคในประเทศเพราะเข้าใจแล้วครับว่าวันนี้คนที่มีเงินเหลือก็คนระดับกลางระดับบนมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดการกระจายแล้วก็เร่งแรงได้ก็คือเน้นการจ้างงานของภาครัฐเรากำลังสนับสนุนว่าภาครัฐเองอาจจะต้องมาจ้างงานให้เกิดโครงการกระจายรายได้เข้าไปสู่ชนบท
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำโปรเจกต์ต่างๆขึ้นมานะครับผมว่าโจทย์ตัวเรื่องของการจ้างงานโดยภาครัฐเร่งให้เกิดสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นในภูมิภาคได้อาจจะได้ผลดีกว่าในเรื่องของการแจกเงินหรือว่าให้ในเรื่องของสวัสดิการนะครับ
อืม ค่ะแล้วในมุมของนักเศรษฐศาสตร์เองนะคะเรามองว่าสิ่งที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปไม่ใช่แค่มองระยะสั้นแค่ไตรมาสหน้าหรือปีหน้าเนี่ยนะคะเพราะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของการพึ่งพาการต่างประเทศมีประเด็นเรื่องของสังคมผู้สูงอายุด้วยนะคะเรามองยังไงว่าเราควรปรับแบบไหนให้แข่งหรือว่าต่อกรกับชาวโลกได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวค่ะดร.อมรเทพ
อันนี้เป็นเรื่องที่ห่วงมากเลยครับเป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าเรามักจะมองกันแค่ไตรมาสหรือว่ามองกันแค่ปีหน้าแต่ผมชวนคิดนะครับว่าทุกครั้งที่เวลาเราเจอวิกฤตไม่ว่าจะเป็นวิกฤตปี
ค่ะ อืม
40 นะฮะต้มยำกุ้ง crisis หรือ hamburger crisis เนี่ยที่นักเศรษฐศาสตร์จะเรียก potential GDP growth หรือศักยภาพเศรษฐกิจที่เราจะโตได้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันต่ำ ลงทุกครั้งที่เกิดวิกฤตนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอก่อนหน้าเนี่ยอาจจะโตสัก 3% กว่าๆเราก็สบายใจนะฮะ
อืม
หลังจากวิกฤตไปเนี่ยโอเคปีหน้าอาจจะฟื้นขึ้นมาเร็วหน่อยแต่มันเป็นปัจจัยพื้นฐานเรื่องของฐานนะ base effect แต่หลังจากนั้นไป
ค่ะ
2-3 ปีต่อไปเนี่ยเราอาจจะโตต่ำก็ได้นะครับสังคมสูงอายุเรื่องของแรงงานที่ขาดแคลนหรือเข้าไปถึงเรื่องของความสามารถในการแข่งขันที่อาจจะด้อยลงนะครับผมว่าโจทย์พวกนี้มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะทำยังไงที่สามารถจะอัปเกรดตัวเราเองให้ได้ผมว่าเป็นโจทย์ที่ความท้าทายมีวิธีแก้ก็แน่นอนละครับสิ่งสำคัญก็คือวันนี้เราต้องมาคิดกันเรื่องของการลงทุนเรื่องของเอกชนนะครับใช้เครื่องจักรพัฒนาสินค้าส่งออกของเราเราจะเน้นส่งออกสินค้าอาหารวันนี้ใช่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่สินค้าเกษตรธรรมดาต้องเป็นอาหารแปรรูปที่มันมีคุณภาพที่สูงขึ้น
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอกชนวันนี้เราคุยกันเหมือนกันหลายคนก็อยากจะเร่งการลงทุนผมว่าโจทย์มันอยู่ที่เอกชนจะเร่งการลงทุนเพื่อปรับปรุงสร้างเศรษฐกิจแต่ต้องใช้ภาครัฐให้แรงจูงใจบ้างครับวันนี้เองก็สำคัญเหมือนกันว่าจะต้องมีอะไรต่อเนื่องแล้วก็ความเชื่อมั่นด้วยนะครับ
อืม ค่ะฝากอะไรให้กับทางด้านของคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมคะว่าเรามองยังไงสิ่งที่เขาต้องเตรียมตัวเนี่ยนะที่เป็นนักธุรกิจด้วยนะคะเป็นมนุษย์เงินเดือนด้วยนะคะหรือใครที่เป็นนักลงทุนด้วยเนี่ยนะคะควรจะรอรับนะคะกับวิกฤตที่ยังอยู่กับเราไปอีกแค่ไหนหรือว่าในขณะนี้ควรทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อหาโอกาสจากวิกฤตที่เกิดขึ้นบ้าง
ผมว่าวันนี้เองเศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวนะครับ
ค่ะ
เป็นฐานที่เรื่องของการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราไม่ได้มองว่าเราจะกลับมาเป็น
อือฮึ
second wave ที่มันจะรุนแรงมากไปกว่านี้หรือต่างประเทศจะมีปัญหามากไปกว่านี้เพราะฉะนั้นเราอาจจะเน้นในเรื่องว่าอะไรที่เราอยากจะทำระยะยาวอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆผมเชื่อว่ามันเป็นโอกาสในการสร้างความเชื่อมั่นของเราในจุดนี้ในการมองอนาคตของเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับนักธุรกิจหรือใครก็แล้วแต่ผมเชื่อครับว่าสามารถหาโอกาสได้แต่วันนี้เองก็คือเรื่องของเงินทุนนะครับเพราะว่าเรื่องของสภาพคล่องในตลาดวันนี้ล้นจริงๆแต่ว่าเงินมันไปรวมอยู่ในธุรกิจขนาดใหญ่นะครับหรือว่าคนที่มีรายได้ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่มีรายได้น้อยหรือธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
SME อาจจะต้องเร่งหา เงินลงทุนในจุดนี้หรือตุนสภาพคล่องเอาไว้หน่อยนะครับเพราะว่าความไม่แน่นอนแม้ว่ายังมีอยู่แต่ว่าผมยังมองทิศทางว่าอย่างน้อยเป็นการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ค่ะ อืม